สวัสดีครับผมตาตี่กินโชว์ครับช่องตาตี่กินโชว์ มื้อนี้กินข้าวครับ เขาเรียกอะไรผัดพริกแกงหมูกรอบนะครับไข่ดาว ใส่ถั่วด้วยนะ ใส่ถั่วครับ วันนี้ผักไม่มีอะไรมากครับแตงอย่างเดียว ขี้เกียจหั่นด้วยผมกินทั้งลูก เพิ่มเติมมามีแคบหมูมาหน่อยนึง เปลี่ยนบ้างครับ กินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวสลับกันไป กินขนมจีนกินนู่นกินนี่ไป กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กิน โล่ง วันนี้ไม่ค่อยเต็มร้อยอ่ะปวดหัว มีคอมเมนต์มาบอกว่าพี่พูดอีสานหน่อยครับผมรอฟังอยู่ ใช้พูดจังไดเนาะ บ้านอยู่เพชรบูรณ์เนี่ยนะ ให้เว้าอีสานไหม ป๊าด ไผสิเว้าได้เนาะ หมูกรอบตอนใหญ่ๆนะครับ ดูเลย โล่งเลย กับข้าวเย็นนะ วันนี้ที่เหงื่อไม่ออกเพราะว่าฝนมันตก อากาศดีมากวันนี้ ไม่ค่อยได้งานเท่าไหร่ด้วยเพราะฝนมันตก ไม่มีซอสว่ะ มีไข่ดาวไม่มีซอสพริก ไม่เป็นไรครับ กินน้ำปลาไปแล้ว น้ำปลาใส่แล้ว วันนี้เบาๆ2กล่อง ผมว่ากระเพาะขยายแน่เลยว่ะ แต่ไม่เป็นไร เพื่อผู้ชมผมทำได้หมด นี่ เอาใจเอาใจนะ วันนี้ข้าวนุ่มมากเลย จริงๆ นุ่มจริงๆนะเนี่ยมันจะกินแต่ข้าวให้ดู ข้าวนุ่มมาก ได้ยินเสียงไหมเคี้ยวข้าวนะ นุ่มนุ่มจริง หมูกรอบชิ้นใหญ่ๆแม่งมีชิ้นเดียวเอง คิดว่าจะมีเยอะ ใบมะกรูด นี่ครับ สำหรับพี่จ้าครับก็บ่มีอหย่างมากมายครับ <laughs> ไม่ได้นะครับอันนี้มันของเขานะครับไม่ได้ไม่ได้ ถ้าพูดอีสานได้ก็จะประมาณคู่แข่งพี่จ่าเลยนะ แต่ผมยังไม่ถึงเขาหรอกครับ พี่แกสุดยอดแล้ว ของผมมันแค่ อะไรอะ ภูธรของเขามันพระนครนะครับ คำพูดมันได้วะ ที่แรกคิดว่าข้าวมันนุ่ม ข้าวมันอ่อน ที่ไหนได้ข้าวมันแฉะนี่เอง แต่ก็ดีข้อดีของมันคือกินง่าย ไม่ต้องเคี้ยวลำบาก เพื่อนๆว่าผมจะกินหมดไหม ต้องลอง วันนี้งานไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ ไม่รู้จะกินได้เยอะป่ะ บางวันงานหนักๆนี่ หมดตั้งแต่ 7-8 นาทีอะ ไข่ หมูกรอบ พอเอามาผัดแล้วมันก็จะไม่กรอบมันจะเหนียวๆหน่อย มันก็ไม่เชิงเหนียวอ่ะแต่มัน เคี้ยวเนื้อมันอ่ะ มันจะเจ็บๆหน่อยมันจะกลืนลำบากหน่อย แต่ผมชอบ ผมว่าหมดว่ะ ใบมะกรูด สมุนไพรไว้ใจผม เกินหมูไปเมื่อกี้นี่บาดคอแล้ว จะหมดแล้ว อิ่ม กินแบบนี้ทุกวันกระเพาะขยายแน่ ที่เยี่ยมนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ นั่งกินหมดได้ไงวะ สุดยอดเลย ถ้าน้ำซุปหมดเนี่ย ไม่ธรรมดา กระเพาะขยายตัว พูดแล้วก็อย่ารอช้า จัดไป เสียดายมันครับเหลือก็ทิ้งมาบอก เหมือนกินน้ำชาอย่างนั้นนะ เสียงถ้วยขูดฟันดังกรืดเลยบางที หมดแล้วเรียบร้อยคลิปนี้ โอเคครับเพื่อนๆนะครับ เป็นไงล่ะครับเพื่อนๆต้องเก่งขนาดไหนถึงกินหมด <laughs> ผมชอบนะชอบดูพี่อะไร แจ็คแป๊บโฮแกพูดแบบสะใจดีมากเลย ก็อยากทำเหมือนแกเหมือนกันนะแต่ไม่มีคนถ่ายให้ไง เลยต้องมาทำคลิปนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับ ขอแค่เพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวผมก็จะตั้งใจทำคลิปให้เหมือนแจ็คแป๊บโฮนะครับเฮ้ยแจ็คแป๊บโฮนะโอเคครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับตาตี่กินโชว์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าตาตี่กินโชว์สวัสดีครับ